ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคม
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ทั้ง สาม คนเลยในวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัด
อิตรดิตถ์
เฮ้ย
อุตรดิตถ์
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ ในวันนี้นะครับพวกเราจะมากันที่โรงเรียนน้ำป่าชนุปถัมภ์อยู่ในอำเภอน้ำป่าจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างที่ได้กล่าวไปครับ
ครับซึ่งน้องๆโรงเรียนน้ำป่าชนูปถัมภ์นะครับจะทำโครงการแผนที่คุณธรรม ซึ่งโครงการนี้นะครับจะสนุกสนานขนาดไหนตามไปดูกันเลย
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไป
ตกลงเอาโรงเรียนไหน จะเอาห้วยพึ่งหรือว่าบ้านทรายขาวบ้านม่วง ใครเอาทรายขาวทรายขาวยกมือขึ้น
ถนน
ทรายขาวนะ เอาห้วยพึ่ง ห้วยพึ่งเยอะกว่าห้วยพึ่งเลย โอเคเนาะไปห้วยพึ่งนะ
เรามีการมอบทุนให้น้องๆดีไหม เพราะว่าเอาแบบให้ครูไปเปิดด้วยไหม
เออใช่
ถ้าจะเบิกก็แบบให้ครูไปด้วยอย่างเงี้ย
ให้น้องเขาเขียนแบบว่า ถ้าน้องเขาเรียนสูงกว่านี้ให้น้องเขาจดมาว่า น้องเขาจะเอาเงินตัวนี้นะ ไปใช้ซื้ออุปกรณ์การเรียนอย่างนี้นะ โอเคไหมเนาะโอเคใครเคยไปที่ไหนมั่ง
เป็นฐานเลยไหม
ก็ลองลองลองเสนอมาก่อน
ใช้หนังสือพิมพ์สร้างตึกไหมแบบว่ามีหนังสือพิมพ์กำหนดจำนวนหนังสือพิมพ์ไว้ทำยังไงก็ได้ให้มันสูงที่สุด
หลังจากที่เราจับกลุ่มแล้วใช่ไหมนั่งกันแล้วก็คนสุดท้ายอย่างเงี้ย คนสุดท้ายก็ไปดูรูปดูรูปก็กระซิบต่อๆกันมาเรื่อยๆ
วิ่งกระสอบ
จะถึงคนแรก
เป็นคำคนบอกคนหน้าเป็นคำก็ได้นะไม่เป็นรูป
เอาเป็นรูปดีกว่า น้องเขาจะได้สังเกตได้เยอะๆไง
อ่า
มันจะเก็บรายละเอียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่จิตอาสานี่เราจะช่วยกัน
ทำทำอาหารกินกับเด็กเลยดีกว่า
ให้ให้น้องช่วย ให้น้องช่วย
เป็นเหรอ
จะห่วงก็ตรงเรื่องของเกมนิดหน่อยก็คือว่าเราต้องมั่นใจว่าเกมที่เราจะไปเล่นเนี่ยเราต้องนำเกมได้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับเล่นแล้วลื่นไหลเด็กรู้สึกสนุกสนานนะครับแล้วก็ไม่ไม่ยากจนเกินไป
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็
คุณผู้ชมครับตอนนี้น้องๆนัดเรามาแต่เช้าเลยพี่กรณ์
เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆดีกว่านะครับด้านนี้ครับอ่ามาเลยน้องๆสวัสดีครับ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนพี่กรณ์ สิ่งนี้คืออะไรครับพี่กรณ์
ข้าวเหนียวค่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้กินตอนเช้าค่ะตอนเดินทาง
โอ้คือเอาไปกินบนรถ
เสบียงค่ะ
เสบียงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเฉพาะเราคนเดียวก็หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
คือจะกินแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเพียวๆเลยใช่ไหมครับ
ข้าวเจ้าก็มีค่ะแต่ว่ามันหุงง่ายไงคะ
ไม่มีหมูปิ้งไก่ปิ้งอะไรหน่อยเลยครับ
มีค่ะมี
นี่กับข้าวของเรา
อันไหนมีวันนี้วันนี้ข้าวเช้าที่เราเตรียมมามีอะไรบ้างครับ
มีไก่ทอดหมูปิ้ง
วันนี้มากี่คน
ยี่สิบสามคนค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อะไร
ไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดและอันนี้ข้าวเหนียว <laughs> อันนี้ข้าวเหนียว combo set ครับ ถุงละเท่าไหร่เนี่ยครับ
ถุงละสิบห้าบาทค่ะ
โอ้สิบห้าบาทเองอ่ะถูกมากครับ
ก่อนอื่นเลยครับ
ครับผม
เช้าอย่างนี้ครับเรายังไม่ได้ทานข้าวกันมาครับพี่กรณ์
ครับผมโอ้ไก่ของน้องครับ
ลองกินดูครับ
จริงเหรอครับอ่า
แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับพี่กรณ์
ครับผม
วิธีการกินข้าวเหนียวที่ดีนะครับต้องปั้นนะครับพี่กรณ์
เออคือ
ปั้น
จริงๆจริงๆผม
ต้องขยำด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง
อ๋อนะครับ
มันจะได้แน่นท้องใช่ไหมครับอ่าครับพี่กรณ์ทานดูครับ
อืม
เป็นไงครับข้าวเหนียวไก่ย่างเนี่ย
อร่อยอร่อยโยอร่อยอร่อยเอออ่ะถือไก่ครับถือไก่ครับ อ่า ยังไม่ได้ล้างมือเลยไม่
อ่ะถามน้องๆหน่อยเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตอน
เออตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะรู้ไหม
ไปถามข้างหลัง
ข้างข้างหลังข้างหลังเออข้างหลังอ่ะด้านนี้ครับคนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วัดภูเงินวนารามค่ะ
อ๋อทำไมเราต้องมารวมตัวกันที่วัดนี้ก่อนน่ะ
ก็พวกหนูมาแบบว่าเตรียมโครงการกันที่นี่อะค่ะตรงศาลานี้เลย
อ๋อ แล้วทำไมไม่เตรียมที่โรงเรียนนะครับ
ก็เรามาปรึกษาพระอาจารย์ด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ร่วมกับทางวัดด้วย
ใช่ค่ะ
ถามความพร้อมกันหน่อยดีกว่า
เออ
เออปกติเช้าๆอย่างนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เออถามหน่อย ที่มาเช้าเช้ากันอย่างเนี้ยพร้อมไหม
พร้อมค่ะโอ้พี่กรณ์พร้อมค่ะ
เฮ้ยแต่เสียงดังไม่ได้ครับที่นี่ต้องมีสมาธิในการทำด้วย เราต้องถามแบบทางธรรม ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สำรวมดีมากครับ
ก็ผมขอเปิดค่ายโครงการแผนที่คุณธรรม เพื่อสร้างศักยภาพเด็กและเยาวชน
ในลำดับต่อไปนี้จะเป็นกิจกรรมของโครงการ ขอเชิญคณะกรรมการโครงการทุกท่านได้ทำหน้าที่ตามลำดับสืบต่อไปค่ะ
พรุ่งนี้เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆหากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินทางข้ามเขาลงห้วยกันมาตอนนี้เราก็ถึงที่โรงเรียน
บ้านห้วยพึ่ง
ใช่ครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมทั้งในเรื่องของสันทนาการนะครับแล้วก็พิธีเปิดของท่านผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ด้วยนะครับ
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับน้องๆจากโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์นะครับจะดำเนินโครงการแผนที่คุณธรรมนะครับแล้วตอนนี้กิจกรรมแรกเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นครับเป็นกิจกรรมนันทนาการชื่อเกมว่าอะไรครับพี่โย
ต่อบัตรคำครับคุณผู้ชม
อ่าเรียกว่าความสนุกสนานเนี่ยกำลังก่อตัวนะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงจะมันขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
เราคงจะมีอะไรที่มันดีๆหากเราร่วมใจและทำได้อย่างนั้น อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆหากเราฝ่าฟัน
กิจกรรมนี้เนี่ยให้อะไรกับน้องๆบ้าง
ความสามัคคีค่ะ ความร่วมมือค่ะ
ความสามัคคีโครงการนี้ชื่อว่าโครงการแผนที่คุณธรรมใช่ไหม
ค่ะ
ความสามัคคีเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมไหมครับ
เกี่ยวค่ะ
อืมยังไงเอ่ย
โดยที่ทุกคนเนี่ยมีความสามัคคีร่วมมือกันนะคะ แบบ เอ่อผัดประสานมือกันส่งงานให้งานผลงานเนี่ยสำเร็จได้
สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกล
อันนี้สีอะไรครับสีอะไร
สีชมพูครับ
สีชมพู คิดว่าตัวเองจะชนะไหม ออกแนวหนักใจสู้ไหม
สู้ครับ
โอ้โหสนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น
มีเคล็ดลับยังไง
ยังไงทำให้ชนะสามสมัย
มีแต่นักวิ่ง
อะไรนะ
มีแต่นักวิ่ง
อ๋อนี่นักวิ่งเหรอใครเป็นนักวิ่งบ้าง
ใครเป็นนักวิ่งบ้าง
โอ้ยมีนักวิ่งเต็มเลยอ่ะทีมนี้น้องมิวสนุกไหมครับ เมื่อกี้ทำอะไรบ้างอ่ะเมื่อกี้ได้วิ่งป้าหรือว่าถือป้าย
วิ่ง
วิ่งเหรอสนุกปะ
สนุก
เกมต่อไปชื่อเกมว่าอะไรครับ
เป็นเกมวาดภาพค่ะ
เล่นยังไง
อันนี้จะให้พี่เลี้ยงอยู่ข้างหลังสุด
อ่า
แล้วก็ให้น้องดูภาพมาแล้วก็กระซิบต่อมาข้างหน้าค่ะ แล้วให้คนวาดภาพที่สวยที่สุดอยู่ตรงนู้นค่ะ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าภาพสวยหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่
ต้องเล่นทุกคนไหมครับ
เล่นทุกคนค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะได้ทักษะการฟังค่ะ
ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีวัน
เป็นเรื่องของการจะบินนะครับอาจจะเป็นหมามีเขามีหางเป็นควายนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้
มันกำลังทำอะไรอยู่นะคะหันไปด้านไหน กินหญ้าด้วยหรือเปล่า เอาดวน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 
ที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ
ไอ้อย่างว่าได้ยิน
มีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหว เพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
นึกว่าควายมีส่วนนะเนี่ย
กิจกรรมที่เราเล่นเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
ความอดทนค่ะ
ฝึกความอดทนเนอะเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมบ้างไหมความอดทนเนี่ย
เกี่ยวค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเราไม่มีความอดทนก็ เอาแบบชีวิตไม่รอดนะคะ
อ่าเยี่ยมมากเลย คือถ้าเราไม่มีความอดทนเนี่ยเราก็จะดำเนินชีวิตอยู่ยากใช่ไหมเป็นเรื่องของคุณธรรมด้วยเหมือนกันการดำรงชีวิตโหน้องตอบเยี่ยมมากเลยครับคุณผู้ชม
ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหว เพราะเรามี
ช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกั
ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหว เพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
และวัตถุประสงค์ของโครงการเราล่ะครับ ตั้งไว้ยังไงบ้าง
ค่ะวัตถุประสงค์ของ โครงการเรานะคะ ก็อยากให้น้องๆมีพื้นฐานชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ การเป็นเด็กดีของโรงเรียนสังคมแล้วก็ของครอบครัวค่ะ
แล้วเลือกกิจกรรมยังไงให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายครับออม
ค่ะใน ในโครงการเรานะคะ ก็จะเลือกกิจกรรมที่แบบว่าน้องๆสามารถทำได้ แล้วก็ในฐานแต่ละฐานก็จะปลูกจิตสำนึกในด้านทั้งรวมถึงพลังทั้งห้าด้านด้วยค่ะ น้องๆที่นี่ ส่วนมากดำเนินชีวิตด้วยตนเองด้วยค่ะ ไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กป หนึ่ง ก็สามารถทำกับข้าวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความคาดหวังของพวกเราเนี่ยต่อโครงการครั้งนี้ คาดหวังให้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็อยากให้น้องเป็นเด็กดี แล้วก็มีพื้นฐานชีวิตที่ดี เป็นเด็กดีของสังคม แล้วก็สามารถ ถ้าโตขึ้นไปอยากให้ทำอยากให้เข้าร่วมโครงการเหมือนพวกหนูอะค่ะ อยากให้น้องๆเขา ได้มาถึงจุดนี้เหมือนกันค่ะ
เมื่อกี้กิจกรรมช่วงเช้าเสร็จไปแล้ว ฐานทั้งสามฐานตอนบ่ายโอ้โหควันขโมงเลย กิจกรรมอะไรครับที่กำลังจะเริ่มขึ้น
จิตอาสาพาชวนชิม
จิตอาสาพาชวนชิมเป็นยังไงครับ กิจกรรมนี้
ก็จะให้น้องๆนะคะทำอาหารให้พวกพี่ๆครูอาจารย์ที่มาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
อันนี้เป็นฐานอะไรเอ่ย
ฐาน นึ่งข้าวเหนียวค่ะ
นึ่งข้าวเหนียว แล้วมีวันนี้มีฐานอะไรอีกบ้างนอกจากข้าวเหนียวแล้ว
มีฐานส้มตำปิ้งปลาแล้วก็ ลวกผัก
มีส้มตำกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
ค่ะ
ปิ้งปลาก็กินกับข้าวเหนียวด้วยลวกผักเอาแล้วลวกผักเอาเอาผักไปทำอะไรครับ
กินกับน้ำพริกค่ะ
เอาผักไปกินกับน้ำพริกอ๋อโอเคคือวันนี้มีน้ำพริก มีข้าวเหนียวมีปิ้งปลาแล้วก็มีส้มตำโอ้โหน่ากินเลยทีเดียว น้องเป้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเราณตอนนี้คืออะไรครับ
ข้าว
คือข้าวข้าวอะไรครับ
ข้าวแช่ไว้ครับ
ข้าวแช่ไว้เป็นข้าวพันธุ์อะไรเอ่ย
ข้าว ก็หอก็ขอก็ขอหก
โอ้โหคุณผู้ชมครับมีชื่อทางการด้วยนะครับไหนขออีกทีครับ
ก็ขอหก
คือข้าวเหนียวใช่ไหมครับคือข้าวเหนียวอ่ะทีนี้เห็นข้าวเหนียวเนี่ย แช่น้ำอยู่ด้วย กระบวนการในการทำข้าวข้าวเหนียวเนี่ยจะนึ่งข้าวเหนียวต้องทำยังไงบ้าง
เอาข้าวไปแช่น้ำก่อนครับทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ
อ่าอ๋อแสดงว่านี้แช่ไว้แล้วหนึ่งคืน
ครับ
อ่าแล้วก็ยังไงต่อครับ
แช่ไว้เสร็จแล้วครับตอนเช้ามาก็ เอามาใส่เอาข้าวนะครับ ข้าวมัน เอามาซาวครับ
ซาว
ครับ
ซาวต้องทำยังไงไหนอ่ะลองลองซาวให้ดูหน่อย อ๋อคือซาวอย่างนี้คือได้มาแล้วแล้วเอาไปไว้ในที่ไหนต่อ
ใส่ในนี้ครับ
ใส่ในนี้เขาเรียกว่าอะไรครับในนี้ ไอสิ่งนี้เรียกว่าอะไร
หวดครับ
ขวด
ครับ
อ๋อคุณผู้ชมครับอันนี้เรียกขวดนะครับเอาไว้ใส่ข้าวที่เราซาวแล้วพอใส่เสร็จจนเต็มแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปล้างครับ
อ๋อต้องเอาไปล้างอีกรอบทำไมเมื่อกี้เราซาวไปแล้วทำไมเราต้องล้างอีกทีอะครับ
เพื่อให้ น้ำที่ น้ำที่
ซาวเอาไว้แล้ว
ครับ
อ๋อคือน้ำมันจะขุ่นๆ
ครับ
คือล้างคราวนี้ก็ต้องดูใช่ไหมครับถ้าน้ำน้ำลงมาใสแล้วก็ใช้ได้
ครับ
อ่าโอเคใช้ได้ยัง
เลยนะครับ
โอเคเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เอาไปนึ่งครับ
ไปนึ่งได้เลยใช่ไหมอ่าไป
เอาเด็กๆสวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับทำอะไรกันอยู่
เด็ดยอดฟักค่ะ
เด็ดยอดฟักไปทำอะไร
ไปลวกกินกับน้ำพริกครับ
ต้องเด็ดยังไงตรง
ดึงดึงจากข้างบนครับ
อ๋ออ้าวแล้วไม่เหนื่อยเหรอมันมันเยอะนะเนี่ยกว่าจะเสร็จเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะแล้วใบทานได้ปะ ทานได้อ๋ออันนี้อันนี้คืออันที่ลอกแล้วใช่ไหมครับน้องตาวขอดูหน่อยหยิบไปพี่อันนึงหยิบไปพี่อันนึง อันนี้คือลอกแล้ว
ค่ะ โอ้
ทำไมอ่ะ
ไอเตา
เอาขาด
อยากเอาหยอดนี่ออกพร้อม
เอายอดต้องเอายอดออกก่อนด้วยเหรอ
ครับ
ทำไมยอดไม่ทานอ่ะ
ไม่ทานครับ
อ่าโอเคอ่าตำอะไรเขาเรียกตำอะไรครับ
ตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้านะครับอ้าวไหนปลาร้า โอ้ เป็น เรียกว่า <laughs> เต็มที่เต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็ไหนปูปูปูอันนี้ปูใช่ไหมครับ request ได้ไหมอยากขอได้ไหมแบบอยากกินอยากกินตำขนมจีนอะไรเงี้ยเอเส้นขนมจีนได้ใช่ไหมเอามาผสมกันได้เนอะ
ต้องถามก่อนว่า ปลาดุกเนี่ย ก่อนที่เราจะเอามาปิ้งได้ต้องทำกันยังไงบ้าง
ใส่
เอาอะไรนะครับ
ใส่ขี้มันออก
สร้อยขี้มันออกอ่าเป็นภาษา เฉพาะอีกแล้วครับคุณผู้ชม ต้องสร้อยขี้มันออก การสร้อยขี้เนี่ยแปลเป็นภาษากลางว่า เอาเอาเอาไส้มันออกมา ใช่ไหมครับพี่แปลถูกไหม เอาไส้มันออกมาทีนี้กระบวนการในการสร้อยขี้มันออกมาเนี่ยทำยังไงครับ
เอาพา พาปาดครับ
อ๋อไออะไรนะคะ
มันครับ เอาพาปาดที่ท้องมันครับ
เอาอะไรที่ท้องนะครับ
พาครับ
อะไรนะครับ
ผาครับ
ขา
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ
ถามแรกที่อยากถามครับ
ถามว่า
ปลาดุกสุกไหมครับ ไม่สุกครับ ปลาดุกไม่สุกเอาไหนใครย่างปลาดุก
ใครย่างปลาดุกรับผิดชอบด่วน ล้อเล่นแหมสุกแหละ
รสชาติอาหารที่เราทำเป็นยังไงบ้าง อะไรนะคะ อร่อย คุณผู้ชมครับน้องตอบว่า
อร่อยค่ะ
คือความสุขในการทานอาหารมันซาบซ่านพี่กรณ์
สุกหรือเผ็ดครับ
จนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก
ประมาณนั้น
อันนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่ากับข้าวที่ร่วมกันทำเนาะพี่ทางน้องเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกว่า feedback เนาะมีผลตอบรับเป็นสภาพอย่างนี้นะฮะเหลือแต่หัวครับเหลือแต่หัวกับก้างครับ <laughs> เราเราผ่านไปครึ่งนึงละกิจกรรมถึงกิจกรรมการทำอาหารแล้วครับแล้วคราวนี้เราก็ได้ร่วมกิจกรรมกับน้องๆเมื่อเช้าเนี่ยถามว่าถึงขั้นนี้แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับที่น้องเป็นกันเองกับพวกเรา ให้ความร่วมมือกับพวกเราแล้วก็เหมือน สามัคคีสามัคคีกันด้วยครับ
สิ่งที่ตัวเองคิดไว้ก่อนทำอ่ะ มันเหมือนมันเป็นจริงไหมมันเหนือความจริงหรือว่ามันมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เหนือความจริงไปมากค่ะ บางสิ่งที่เราทำไม่ได้ น้องก็คอยสอนเราให้ทำ
เช่นอะไรบ้างอ่ะเช่นอะไรบ้าง
แบบหุงข้าว
จริงเหรอยังไงเอาขยายความหน่อยขยายความในประสบการณ์ใครเคยเจอตัวเอง อันนี้เอาเอาถามคนนี้ดีกว่า เอาเป็นไง ประสบการณ์ยังไง
ก็แบบว่าจะเอาหอมใช่ไหมคะเราต้องคั่วก่อนแล้วก็ไปตำน้ำพริกนี่ค่ะหนูคั่วไม่สุกเงี้ยน้องบอกว่าคั่วไม่สุกนะพี่ต้องไปคั่วให้คั่วใหม่ต้องปอกเปลือกก่อนต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋อเหรอ
อายอายอาย น้องปอไหนอะน้องปอไหนสอน
ประมาณปหนึ่งปสองอะค่ะพี่ หนู
อายแล้วครับ
ว่าโอ้โห น้องน่ารักมากโอเค
อ่าแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ละ
ก็เหมือนเราได้แลกแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ แบบใช่
อ่าได้ได้คิดว่าได้ให้อะไรน้องแล้วน้องให้อะไรเรา
ก็เราให้แบบปลูกฝังความมีจิตอาสากับน้องกับน้องเงี้ยค่ะแบบเรามาทำแบบนี้ใช่ไหมโตขึ้นน้องอาจจะทำแบบที่เราทำกับคนอื่น
เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหว เพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
ตอนนี้ครับช่วงเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามหน่อยว่าพี่โยกับพี่เวียเนี่ย ประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจมากครับพี่กรณ์ตอนนี้เนี่ยความประทับใจสูงสุดก็คืออิ่มมากครับ
สำหรับพี่เวียนะครับพี่เวียประทับประทับใจว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยความสนุกนะครับเป็นกิจกรรมกลางสนามด้วยทั้งเล่นเกมทั้งทั้งวิ่งกันชุลมุนนะครับแล้วก็มาปิดท้ายของครึ่งวันแรกด้วยการทำอาหารร่วมกัน แล้วก็การทานอาหารที่จัดเต็ม
ใช่ครับและความสนุกยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับความสนุกยังมีต่อในช่วงบ่ายตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าน้องๆเนี่ยกำลังทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือปัญญาพิชิตความสูงนั่นเองครับเออเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
น้องมอสตอนนี้เนี่ยกิจกรรมที่น้องๆกำลังทำเนี่ยชื่อว่ากิจกรรมอะไรครับน้องมอส
ปัญญาพิชิตความสูงครับ
คืออะไรเอ่ย
คือการที่เอาหนังสือพิมพ์จำนวนสิบแผ่นกับเชือกฟางจำนวนหนึ่งนะครับมาต่อกันให้ได้ความสูงที่สุดแล้วก็แข็งแรงครับ
กิจกรรมเกมปัญญาพิชิตความสูงของน้องมอสเนี่ยจะสามารถให้ข้อคิด เรียกว่าอาสอนอะไรให้กับน้องๆบ้างครับ
ครับก็คือว่า ปัญญาพิชิตความสูงคือในสิ่งที่น้องๆทำตอนนี้นะครับคือว่าการคือว่าเขาจะมีไอเดียของตัวเองคือว่า ฐานต้องแข็งแรงก่อนแล้วถึงจะต่อยอดต่อไปอย่างสูงครับแล้วก็จะแข็งแรงครับ
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีวัน หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา
ตอนแรกผมก็รู้สึกทึ่งในความคิดเขาเหมือนกันนะครับว่าเขาเขาคิดได้ยังไงนะครับแต่ก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก การได้เข้าอบรมนะครับใน ตอนที่อบรมเรื่องต้นทุนชีวิตนะครับ แล้วก็ น่าจะเกิดจากการที่เขาช่วยกันช่วยกันคิดหลายๆคนนะฮะก็ก็จะได้ความคิดที่ดีออกมาวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาได้ได้ทำอย่างตั้งใจ
พรุ่งนี้เรา
ขอบคุณพี่ๆนะคะที่มาให้ความรู้แก่พวกเรา นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งและหนูวันนี้หนูเป็นตัวแทนของชั้นป หก หนูขอขอบคุณพี่ๆมากที่มาให้ความสนุกสนานและ การมีจิตใต้สำนึกที่ดีและความอดทนมีคุณธรรมขอบคุณค่ะหนูเป็นตัวแทนของชั้นม หนึ่ง หนูขอขอบคุณพี่ๆมากค่ะที่นำความรู้และความสนุกมาให้กับพวกเรา หนูขอขอบคุณมากค่ะและหนูรักพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับวันนี้นะครับโครงการแผนที่คุณธรรมของน้องๆโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอาอยากจะถามพี่โยกับพี่กรณ์นะครับว่ากิจกรรมวันนี้ของน้องๆเนี่ยพี่โยกับพี่กรณ์ประทับใจอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยนะครับก็คือกระบวนการในการทำกับข้าวของน้องเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจในการเอาวิธีการของท้องถิ่นมาใช้อะไม่ว่าจะเป็นการย่างปลาการนึ่งข้าวเหนียวเรารู้สึกว่าเออวิธีการแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายเลยและและเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจด้วยซ้ำพี่กรณ์
ครับสิ่งที่เวียประทับใจนะครับเวียประทับใจสองส่วนคือหนึ่งน้องๆที่เป็นเจ้าของโครงการแผนที่คุณธรรมจากโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์นะครับเวียรู้สึกว่า น้องๆกลุ่มนี้สามารถจัดโครงการได้เรียบง่ายเรียบง่ายและครอบคลุมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ประทับใจก็คือประทับใจน้องๆของโรงเรียนบ้านห้วยพึ่งที่เข้าร่วมโครงการนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นม สาม รู้สึกว่าการเข้าร่วมโครงการของน้องๆนิสัยใจคอหรืออะไรก็ตามของน้องๆเนี่ยมันทำให้คนทำงานด้านเยาวชนอย่างเราเนี่ยรู้ว่า น้องๆกลุ่มนี้มีต้นทุนชีวิตที่แข็งแรงแล้วรู้สึกว่าต้นทุนชีวิตเนี่ยสามารถสร้างได้แม้กระทั่งเราอยู่ในถิ่นทุรกันดารอาจจะไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาไม่มีด้วยซ้ำ
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับความประทับใจเช่นเดียวกับเรานั่นเองนะครับวันนี้ครับเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วนะครับขอขอบคุณกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยครับ
และสามารถรับชมรายการของพวกเรานะครับได้ทางช่อง ที จี เอ็น Thai Global Network ออกอากาศทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกครับ
รวมทั้งออกอากาศทาง True Vision ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
ใช่แล้วครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวด้วยแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมีหวัง หลายหลายพลังช่วยเติมให้กันมันคงจะไปถึง